เอาละครับผมโอเคครับผมสำหรับวิอะไรวะโอเคครับผมสำหรับบูชิอะไรวะ โอเคครับผมเจอผมอ่าพบกับผม Gazelle Channel วันนี้ก็มากับ SurrounDead อีกเช่นเคยครับ อ๋อตั้งแต่รอบที่แล้วใช่ไหมเรา มาซื้อของไอ้นี่แต่มันไม่มีตังค์เว้ยเรารวยจัดเรามันขายอะไรไม่ได้เลย มันต้อง trade ไงแต่ผมไม่ trade ผมจะขายเอาตังค์อย่างเดียวแต่ว่าไม่เป็นไร ถึงแม้เขาจะไม่ trade เราก็ อ่าทำ เรียกว่าอะไรมันมีโต๊ะ craft ใช่ไหมเราทำที่ซ่อมรถมาสี่อัน นี่เราจะได้รถเราจะได้โหดกว่าเดิมเราจะไม่ได้ไม่ต้องกลัวอะไรว่าจะพังไม่พังแหล่นะ ในน้ำมันเราก็โอ้โห จุดจาดจุดจาดเลยและ เลยและ <coughs> โอเค ไปกันต่อนะ อ๋อนี่มันโอเคลงมาข้างล่างเราจะลงข้างล่างนะโอเคไปครับผมสำหรับ อี พี นี้เราก็จะไป อ่าวนแมปกันต่อนะเราจะทำให้แผนที่นี้ ไม่มีอ่ารังซอมบี้นะแล้วก็เรายังไม่ได้ลงอ่า อะไรห้องทดลองใต้ดินนะ จริงๆแต่ผมต้องอยากลงอยู่แต่ว่ามันลงไม่ได้ไง โอ๊ย ฝนตกเหรอ นี่มันอะไร ไปดีกว่าทุกคน โอเคหมดแล้วนะครับผมเราจะ เดี๋ยวนะ หมดแล้วเราจะลงไปข้างล่างก็ได้นะเออเอออ้อมไปทางนี้เหรอ เอออ้อมไปทางนี้ก็ได้ อ้อมไปทางนี้เราจะอ้อมไปทางนี้ เราจะอ้อมไปข้างบนนะเราจะขี่ตามถนนไปเลยโอเคเราขี่ตามถนนไปเลย ถนนทางนี้ทางนี้ถนนทางนี้ โอเคเราจะขี่บนถนนไปเลย วู้ฮู้ รถแบนเหรอใครมาทำรถแบนมาแถวนี้ นี่น่าจะเป็นบ้านเล็กนะไม่ไม่สนใจ มันไม่มี อันนี้น่าจะชนกันนะไม่เป็นไรเราไปต่อ เฮ้ยมันมีแคมป์มาข้างหน้า มีแคมป์มาทุกคน เอาละ ทุกคนเหมือนจะไม่จะมีแคมป์อยู่ใกล้ๆเรานะเราก็จะไป มันแคมป์เหมือนแคมป์โจรนะแคมป์โจรนะไอ้พวกนี้ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาละ อยู่นี่นะทุกคน โอ้ยไม่โดน โอ้ยโดนว่ะ โอ้ยโดนว่ะ โดนไปสอง เฮ้ยมันเป็นแคมป์จริงด้วยเว้ยมันเป็นเอ้ยไม่ใช่มันมันเป็น เออแคมป์นั่นแหละโอ้ยชิบหายแล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะแคมป์อะไรเนี่ยเรา ยิงก่อนอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โห ไป เฮ้ยเออมันมีมอโต้ด้วย โอ้ยเดี๋ยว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 ยิงทะลุ วัดยิงทะลุออกมาได้ไงเอ้ย ยิงทะลุ ยิงทะลุเหรอยิงทะลุเหรอ มันยิงทะลุว่ะทุกคน อืม เราจะเข้าไปทางหน้าเหรอ แต่ว่ามันมีมอมันมีไอ้นั่น เอาไปดิ เรากลัวอยู่นะเรากลัวอยู่นะเพราะว่ามันมีตัวนั้นมา ป้อมปืนอ่ะเออ What the fuck เร็วดิเราจะตายนะ เฮ้ย หมอท่อมันยิงกูได้ไงวะ โอ้ยิงพังได้ อันนี้เน่ สหายสหายสหาย อันนี้อะไรอ่ะสวนเหรอทำสวนได้เหรอทุกคนอ่ะ โอ้โห ใช้ได้นะโหดนะโหดนะโหดนะ โหดนะโหดนะ บัตรเวลศูนย์เหรอ เอ็ม บี อาร์ โอเคเดี๋ยวนะจะจามอีกแล้ว โอเคลงมาเคลียร์ เกาะตำรวจนี่ไม่เอาอะโอเคกี่ตัวเนี่ยสองตัวใช่ไหม แล้วก็ได้ในนี้อีก เฮ้ยมีแคมป์คนโจรเราก็โจรปล้นโจรก็โอ้โหปืนนี้แหละ อ่าฮะ โอ้โหมันใช้ปืนอันนี้ด้วยไหมเฮ้ยอ๋อไอ้นี่เองเอง ไอ้นี่นี่เองโอเคเรามีเรามีแล้วไม่เป็นไรเรามีสองอะไรละอะไรนะ ฮะอันนี้อะไร ช่องน้อยไม่เอาอะ โอเค ลูกกระสุนอยู่ โอเค อันนี้เอาเอาเก็บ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  ปืนก๊อกก่อนเนี่ย ไม่มีอะไรว่าง น้ำมันอีกแล้วอ่ะน้ำมันน้ำมันเราเต็มแล้วนะ แก๊ส โอเคเดี๋ยวเอาไปไปเหมือนเดิมมาแหละ โอเคนี่อะไรพยาบาลมันเหมือนจะมีหลายคน มีเหมือนจะมีเยอะแต่ว่า เป็นไหนหมดก็ไม่รู้พวกนี้ โอเค แอมโมนี่แหละ กระสุนเรามีเป็นพันแล้วตอนนี้เราน่าจะเคลียร์พวกนี้ง่ายเลย เคลียร์พวกอ่าอะไรนะ บังเกอร์บังเกอร์ใต้ดินหมดพวกทดลองอะไรพวกนี้ แต่บังเกอร์เนี่ยบังเกอร์เนี่ยมันต้องใช้นั่นเว้ย ส่วนกล่องเก็บ โอเค ไปกันต่อครับ โอเคไปกันเลยแหละ ไป แต่นี่ไม่ได้มีอะไรมันไม่ใช่เมืองใหญ่อะมันเหมือนแบบว่าไม่ใช่มี อะไรแปลกปลอมเท่าไหร่นะเอ้ยมันซึ่งสปอนอัดหน้าเรา เต็นท์เหรอเอ้ยเดี๋ยวนะคุ้นๆนะเต็นท์พวกนี้ อะไรอะ ปั๊มเหรอ ปั๊มเหรอมีโซฟาด้วย โอเคเราต้องลงนะ กวางมันชนกันเหรอ อ๋อกวางมันตีกับไอ้นั่นอยู่ เรามาลงมาเพราะเอาไอ้เขาเรียกว่าอะไรจุดนะ ไอ้นี่โอเคหมดลงมาข้างล่างเหมือนว่า เราจะเคยมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ตายไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่เรามาอยู่ตรงนี้โอเคเราจะลงไปตรงนี้เลยครับผม อันนี้นั่นนั่นนั่นอะไรไปได้นะตอนเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนี่โอเคไป เราจะไปเมืองที่มันมีรังสีกัมมันกัมมันตภาพรังสีนะ ไปเลยไปเลยไปเลยแบรี่แบรี่แบ กัมมี่แบ เรามีรถสุดโหด นี่มันเมืองที่เราเคยมาแล้วที่เดิมที่เก่าของเรา แล้วเราไม่กลัวแล้วเพราะว่าเราโหดโหดเราไอไอติงอะไอติงอะไอติง ไปโอ้โห โอ้โหรถทำไมมันเอิดจืดลืดปืดมืด โอ้โหเดี๋ยวมันเยอะเกินหลบก่อน นี่ไงหลบหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เราต้องดูควันด้วยนะ หัวตกแถวนี้เหรอ นี่คืออะไร รถเหรอ ปั๊มน้ำมันเหรอ ไปดิดูมาดีจ้าดู กระสุนเราเยอะอยู่แล้วเราก็ใส่ไปหมดเลยทุกแม็กทุกจัดทุกเต็ม เท่เลยเล่ เหมือนจะเป็นรถ อ่า อ่าอู่ซ่อมรถเหรอ ใช้ได้เลยนะมี ไม้กระทาด้วยแต่ว่าเราอันนี้ไป ปุ๊บ แก๊สอีกแล้วเหรอ พอแล้วแก๊สอะถ้ามันมีอีกอะเราจะไม่เอาแก้วนะ แต่ว่านี้เราเอานะ ไป โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเดี๋ยวผมจะตัดไป เมืองนั้นเลย เดี๋ยวตัดไปเมืองนั้นเลยครับ แล้วเราจะไปเอาฮอด้วยไม่เอาหรอกฮอ นี่แหละของที่เราใส่เนี่ยดีคือดีที่สุดละ ของที่เราใส่เนี่ยคือดีที่สุดแล้วเว้ยเก ไปกันต่อครับ จะไม่ผิดแถวนี้เราเคยมาแล้วแล้วมีรถสกอฟเราเอ้ย โอเค โอเคครับผมนี่เรามาถึงศูนย์ศูนย์อ่าที่มันมีกัมมันตภาพรังสีแล้วเราก็จะ รีบเคลียร์รีบไปเลยนะ นี่ไงอีกสองสามตัวโอ้โหโคตรเยอะเลย ไอ้พวกตัวเขียวตายยากนี่ไงเรา ไม่โดนว่ะ มันแป๊ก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 อยู่ตอนเนี้ย โอเคครับผม เทิร์น โอ้ย ไอ้บ้าเออกูโดนขุดขุดขีดขีดนี่นะก็ โอเค อันนั้นอันนั้นรถเราขี่ได้หรือเปล่าผมน่าจะขี่ได้นะ เอ พี ซี รถถังเราจะได้อะไรแล้ว โอ้ย ได้รถถังมาก็ไม่ได้จะได้ โอเค เอ้า จะยิงอยู่ไปไหนแล้ว โอเคไม่เป็นไร ได้กล่องอันนี้สองกล่อง โอ้แล้วต้องดูอันนี้ด้วยนะดูเกรดข้างล่างด้วยนะครับไม่งั้นว่าเราจะโดนนะ โอเค เกรดนี้เรามัน สุดจัดอยู่แล้วดิโอ้ไปเลย เหมือนจะเป็นอ่าโดนซอมบี้บุกนะจริงๆตัวนี้มันจะจะ นั่นอยู่ โอเค แต่ละแต่ละแต่ละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ๊ย อย่าอย่าทำอย่างนี้ โอเคได้แล้ว เอ อาร์ ไม่ออกโอ้โหสาปลดมาได้นะ กระสุนโอเค โอ้นี่ไงแล้วของมันดีจริงๆแล้วกระสุนนะ รถหนามก็เจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บ โอเค ซัพพลายเออร์ ซัพพลายเออร์โอเคไป หมด วัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ กับระเบิด หมาไอ้ชิบหาย ขนตูดลุกเลยกู ไม่กินนะ เฮ้ยมีหมามาได้ไงวันนี้ไอ้ชิบหายแล้ว ตกใจหมด โอเคเราอยู่นี่แล้วเราจะมา เราจะมาพักที่นี่นะทุกคน โอเค โอเคเราจะออกไปทางออกไปทางออกไปทาง เราจะออกไปทางนี้ โอเคมีหมาด้วย โอเคโอเคนี่คือ จุดเกิดจุดเกิดจุดเกิดโอเคเราจะขึ้นมาข้างบนก่อน โอ้โห มันเป็นโอ้ย เอาเมาเมาเมาหลุด อืม โอเคทุกคน ผมน่าจะไปเคลียร์สักหนึ่งตุ่มแล้วก็จะไอ้นั่น มันก็จะไม่นึกว่าเราจะเราลงไม่ได้ซะแล้วโอเค ผมจะเคลียร์สักหนึ่งตุ่มนะครับ เราเคยเราจะเคลียร์สักหนึ่งตุ่มนะเราจะหาที่อยู่ยิงด้วยโอเค ปุ๊บโอเค ลงมา โอเคมีอันเดียวเหรอ โอเค โอเคเราจะขึ้นอ่าตรงนี้ก็พอละ โอเคบ้านี่ นั่งยิงเอาเลยโอเคเราจะนอนตรงนี้นะครับผม เออไฟไหม้หลังคา โอเคนี่เลย กดผิดแล้วเอานี่มามา โอเคครับผมเรียบร้อยนะ easy easy เลยเพราะว่าเราอยู่ที่สูงกว่า เฮ้ย โอ้แล้วก็หมดมันหายไปแล้ว มาดิมายิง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  โอเค อ๋อวิ่งไปไหนอ่ะ ด่าน้ำไอ้ตัวนี้ โอเคนักประดาน้ำก็ตายนะ เอากระปุกทองกูไหนหล่นไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะกระปุก กระปุกใหญ่ไปไหนแล้วอ่ะ โอเคเลยล่ะ เฮ้ยมันเหมือนจะหายไปทุกคน ไม่ใช่ตัวนี้อ่าแม็กใหญ่แม็กใหญ่เราไปไหน แม็กใหญ่เราไปไหนแม็กใหญ่ หลุดเข้าไปข้างในนี้หรือเปล่ามันไม่น่าหลุดเข้าไปน่าจะหล่นข้างล่าง เราใช้อะไรอยู่อ่ะ โอเค โอ้ยโดนโดนเราได้ไงวะเนี่ย โอ้ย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  สวัสดี โอเค ดูก่อนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ได้ห้า point แล้วเหรอ Animal Shield โอเคเอาเลือกเลือกเลือกไปตอนนี้ กระสุนใหญ่เราหายไปเว้ย ไอ้นี่ทิ้งได้แล้ว ก้อนอันนี้เยอะๆดรอปไปก่อน นี่โบเคน นิดเดียว ใช่ โอเคไม่ใช่ใช่แล้ว โอเคครับผม นี่ไงเรา หลุดมาจริงด้วย โอเค เอาเอาเอา จิ๊ดนึกว่าจะขึ้นไม่ได้โอเคนอน โอเคครับผม โอเคละเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็จะฝาก ใครเข้าก็ฝากกดอะไรถ้าใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเข้ามาดูกันเยอะๆด้วยนะ ครับผม เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้านะ
Yes.